สายอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับจากไหนครับ
จากประจวบค่ะ
ประจวบครับเชิญครับ
จะถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องซะกาตนะคะ
ครับ
ถ้าว่าเรามีเงิน ช่วงประมาณรอมฎอนปีที่แล้วเราเอาเงินจำนวนนะคะ เอามาลงทุน
ครับ
ทีเนี้ยพอเวลา เงินอ่ะมันได้ครบจำนวนที่เราจะออกซะกาตแต่ว่า มันเป็นเงินของการลงทุนแบบเราค้าขายอะไรเงี้ยค่ะพอมาถึงปีเนี้ยเงินจำนวนนั้นเราต้องออกซะกาตไหมคะ
คือการ เงินที่จะออกซะกาตนั้นคือเงินไม่ได้หมุนเวียนนะครับเงินที่อยู่เฉยๆไม่ได้เอาไปลงทุนนะเงินอยู่เฉยๆ1
อ๋อ
ปีนะครับแล้วก็ครบพิกัด
ค่ะ
ครบพิกัดเนี่ยก็ คิดเป็นราคาทองนะครับทองตรงนี้6 บาทกว่าๆราคาปัจจุบันนะครับถ้าหากว่า
มองในราคาปัจจุบันใช่ไหมคะ
จำนวนเงินเรามีครบพิกัดดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ครบปีแล้วก็เงินนี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยอยู่นอนอยู่ในธนาคารเฉยๆนะครับถ้ากรณีนี้เราต้องออกซะกาต แต่ในกรณีที่เงินที่เราจะต้อง
อ๋อ ค่ะ
ไปหมุนเวียนไปทำธุรกิจอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องเอาเงินตัวนี้ออกซะกาตนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแม้ว่ามันจะได้จำนวนแบบที่เราสามารถออกได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเงิน ใช่ครับคือ แม้ว่าจะมากก็ตามนะครับไม่ออกซะกาตเรื่องเงินแต่ออกซะกาตเรื่องการค้านะครับต้องเข้าใจนะฮะ
อ๋อค่ะ
ออกซะกาตไปออกซะกาตในส่วนนู้นนะครับ ออกซะกาตส่วนนู้นก็จะเป็นเรื่องของการออกซะกาตในทางการค้าปีหนึ่งเขาก็ตีราคานะครับ
ค่ะ
ว่าเงินของเราทั้งต้นทุนทั้ง เงินกำไรเนี่ยปีนึงได้เท่าไหร่นะครับ เอาเฉพาะ
ค่ะ
เวลาที่มันเหลืออยู่นะมันเหลืออยู่ เท่าไหร่นะครับทั้งทุนทั้งกำไรเนี่ยเมื่อครบปีแล้วเนี่ยนะครับก็ออกไป
ค่ะ
2.5 เหมือนกันนะครับ
อืมก็เท่าเราก็ออกให้กับคนที่สามารถรับได้เหมือนที่สกาดเงินเหมือนกัน
ถูกต้องครับเหมือนทั่วไปทั่วไปทั่วไปครับนะออกซะกาตทั่วไปครับครับ
อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับนี่มาจากทางประจวบนะครับ